แล้วที่ส้มพอเขาหายไปไหนเนี่ย จนแขกเข้ามาเยอะแยะป่านนี้ยังไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยเนี่ยฮะ
ส้มพออยู่ในงานนี้แหละค่ะแต่คงทำอย่างอื่นอยู่
ใช้คนอื่นทำงานแล้วตัวเองมาเอาหน้าทีหลังหรือเปล่า
เอม แน่ใจเหรอที่พูดแบบนี้ถึงส้มพออะ
ไม่มีพ่อยังใครใคร เวลาทุกข์ใจ ก็มีเพียงน้ำตา ถ้า มีพ่อก็คงดีกว่า ไม่ต้องลำบากอย่างนี้ ความละโมบในใจคน ทำให้ร้อนรน อยากได้และอยากมี ฉัน ต้องปวดใจดวงนี้ ได้มารู้ ความจริงที่เก็บไว้
เป็นไงบ้างคะ งานของส้มพอพอใช้ได้หรือเปล่าคะ
ยิ่งกว่าใช้ได้อีกจ้ะแขกในงานเนี่ยชอบกันทุกคนเลย หลานเธอคนนี้เก่งจริงๆเลยนะ สมกับเป็นลูกชาติเลยล่ะ
<laughs> ย่าเองก็ชอบลูก ปกติเห็นจัดแบบเป็นทางการแต่แบบนี้ย่าตื่นตาตื่นใจนะ
อย่าเพิ่งชมกันเกินไปสิคะ งานบ้านๆแบบนี้ อาจจะมีข้อผิดพลาดก็ได้นะคะ
เอหมายถึงอะไร
แขกของย่าเยาที่กินมังสวิรัติกินอาหารงานนี้ได้ไหมคะ
เชิญทางนี้ค่ะ จากการที่ส้มพอนะคะ ได้ไปสอบถามข้อมูลจากย่าเยาเพิ่มเติมเนี่ย ก็ได้รู้ว่ามีแขกส่วนหนึ่งที่มาร่วมงานทานมังสวิรัติ ก็เลยจัดอาหารชุดพิเศษให้อีกชุดหนึ่งค่ะ